ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม โครงการบ้านพัก อาศัยนะครับที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับของ บ้านศุภกรนะครับมี ในพื้นที่นี้นะครับมีบ้านที่จะให้ท่านผู้ชม ได้จับจองนะครับมีอยู่สามหลังในพื้นที่ ก็อยู่ที่ว่าท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจที่อยากจะจับจองได้เร็วก็จะได้บ้าน ในราคา ที่ท่านผู้ชม ที่ซื้อได้นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับมีห้องนอนถึงสามห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำถึงสองห้องน้ำมี ที่จอดรถได้ถึงสองคันนะครับบริเวณกว้างเหลือพื้นที่ ด้านข้างให้ท่านผู้ชมได้ทำ ปลูกต้นไม้ได้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ชมบรรยากาศของการ ก่อสร้างที่เป็นโครงบ้าน ไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่สวยงามเมื่อไหร่แล้วก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังแรกนะครับที่อยู่ตรง หัวมุมนะครับตอนนี้ก็ได้ ทำการก่อสร้าง ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเป็นรูปร่าง บ้านชั้นเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ฉาบนะครับ ส่วนบริเวณรอบๆนอกนะครับที่เป็น กำแพงตอนนี้ก็ได้ ก่อแล้วก็ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นที่เป็นบริเวณที่จะสร้างเป็น ที่จอดรถนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้น โครงเหล็กนะครับมีแต่เสา ที่ตั้งไว้อยู่เท่านั้นนะครับ นี่ครับหลังนี้เป็นหลัง แรกนะครับของ โครงการบ้านพักอาศัยนะครับ ของ บ้านศุภกรนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลหนองขอนกว้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้ชม ที่สนใจที่อยากจะได้บ้านนะครับบ้านพักอาศัยที่เป็นบ้าน เดี่ยวชั้นเดียวนะครับที่มีบริเวณกว้างขนาดนี้นะครับประมาณแปดสิบแปดตารางวาเลยนะครับที่มีบริเวณนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าด้านข้างนั้น ก็ยังมีบริเวณที่กว้างมากเลยนะครับ ที่นอกเหนือจากตัวบ้านแล้ว บ้านศุภกรนะครับที่เราสร้างบ้าน เราจะไม่ เราจะพยายามที่จะ วางจัดแผนผังวางเพื่อให้จะมี บริเวณที่เหลือแล้วก็มีบริเวณที่ใช้ พื้นที่ใช้สอยได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับมาชม ตัวบ้านนะครับที่เขาได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วนะครับว่า เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้มีความมั่นใจนะครับว่าการดำเนินการของ โครงการบ้านพักอาศัยชั้นเดียวของบ้านศุภกรนี้นะครับว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ นี่ครับหลังคาเขาก็จะมีแผ่นกันความร้อนให้นะครับเป็นโครงเหล็กที่ได้ มาตรฐานนะครับส่วนภายในนั้น ที่เขา ก่อสร้างนะครับผนังเขาใช้อิฐมวลเบานะครับในการก่อผนัง เสร็จแล้ว เขาก็จะมีตอนนี้มีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราเข้ามาเสริมก็คือ เป็นฉากสามเหลี่ยมนะครับที่เราจะมาจับมุมเพื่อที่จะให้ มุมนั้นมีความ ตรงแล้วก็คม ยิ่งขึ้นนะครับ สวยงามนี่ครับบริเวณ พื้นที่ที่เหลือนะครับที่อยู่ด้านนอกนี่ยังกว้างเลยนะครับสามารถที่จะทำเป็นสวนหย่อมปลูกสนามหญ้าได้เลยนะครับ ส่วนอิฐแดงนะครับที่เป็นอิฐสีรูนั้นนะครับเราก็ใช้ในห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำของโครงการบ้านชั้นเดียวบ้านพักอาศัยนี้นะครับ ห้องน้ำมีทั้งหมดถึง สองห้องน้ำนะครับ ห้องนอน มีทั้งหมดถึงสามห้องนอนเลยนะครับนี่ครับบริเวณห้องน้ำห้องน้ำสองห้องน้ำนั้นนะครับเขามีขนาดกว้าง ห้องน้ำหนึ่งนะครับ กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับยาว สองจุดห้า เมตร ห้องน้ำที่สองนั้นนะครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรยาว สองจุดแปด เมตรนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยให้ท่าน ลูกค้านะครับที่อยากจะได้ห้องน้ำทั้งกว้างแล้วก็ผมว่าพื้นที่ที่ในการใช้สอยในห้องน้ำนี่ ก็น่าจะกว้างพอสมควรนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มีห้อง ห้องโถงที่ใหญ่นะครับสามารถที่จะทำเป็นแบ่งส่วนเป็นห้องรับแขก หรือเป็น ห้อง รับประทานอาหารก็ได้นะครับ มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่จริงๆเลยนะครับ พื้นที่ที่ใช้สอย ที่ผมว่านี้นะครับสามารถที่จะจัดสรรได้มันมีความกว้างตั้งแต่ สี่คูณห้าจุดแปด เมตรเลยทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับเราจะมองเห็นบริเวณด้านนอกอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับภายในห้องน้ำอีก ห้องหนึ่งนะครับที่ เราก่อ รอบๆนั้นเราจะใช้อิฐแดงนะครับอิฐมอนสีแดง อย่างหนาเลยนะครับที่ จะทำ เป็นผนัง นะครับในห้องน้ำเสร็จแล้วด้านห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนที่ สามนะครับห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามนั้นมีขนาด สามจุดสามคูณสาม เมตรนะครับห้องนอน ห้องที่อยู่ติดห้องน้ำเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นห้องนอนที่สามนะครับ มีหน้าต่างกว้างใหญ่นะครับสามารถที่จะมองเห็นบริเวณด้านนอกได้เลยนะครับ หลัง ที่ถัดไปนี้นะครับก็กำลังที่จะ เชื่อม โครงหลังคาเหล็กนะครับ หลังคาเราก็ใช้เป็นแบบ ทรง ปั้นหยานะครับ ของโครงการบ้านพักอาศัย บ้านชั้นเดียวนะครับของบ้านศุภกร ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ที่ตำบลหนอง ขอนกว้างนะครับอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาชมโครงการนี้ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ที่ที่กว้างมากเลยนะครับ สามารถที่จะแบ่งเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องรับประทานอาหารก็ได้นะครับในส่วนนี้ ที่ผมบอกว่าขนาด สี่ จุดห้าคูณห้าจุดแปด เมตรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ เราได้ วางแผนผังไว้นะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ กว้างสามารถที่จะปลูกหญ้าหรือว่าปลูกผักปลูกสวน ให้สำหรับท่าน ลูกค้านะครับที่ต้องการ ได้พื้นที่ที่กว้างขวางขึ้นนะครับ นี่ครับที่พื้นที่ที่อยู่ด้านในที่จะสร้างบ้าน โครงการบ้านเดี่ยว บ้านพักอาศัยนี้นะครับหลังด้านในนะครับเราก็มี ได้ขึ้นโครงเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหลังที่สองนั้นหลังกลางนั้นตอนนี้ก็กำลังที่จะเชื่อมต่อโครงหลังคา เหล็กนะครับ พื้นที่ ทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นที่ แปดสิบแปด ตารางวาเลยนะครับ แล้วหลังด้านในนี้นะครับหลังที่สามเนี่ยผมว่าด้านหน้าก็ยังเหลือพื้นที่อีกกว้างมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะได้บ้านลักษณะบ้านเดี่ยวนะครับที่มีถึงสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็ห้องรับแขกหรือ บริเวณห้องโถงที่กว้างแล้วก็มีบริเวณสนามด้านหน้านะครับที่เหลือพื้นที่ไว้โอ้โหอย่างเหลือเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถให้ถึงสองคัน ท่านผู้ชมสามารถที่จะ จอดรถได้สองคันแล้วก็มีบริเวณที่กว้างเหลือพื้นที่อีกตั้งเยอะแยะเลยนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ ใช้ใน การ ใช้งานอย่างอื่นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะได้บ้านในลักษณะนี้นะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาชมโครงการได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการก่อสร้างไป เรามีทั้งหมดนะครับในพื้นที่นี้นะครับเราสร้างอยู่แค่สามหลังเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลังเล ช้านะครับถ้าตัดสินใจช้าผมว่า บ้านลักษณะบ้านเดี่ยว เป็นบ้านพักอาศัยบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่มีห้องนอนถึงสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีห้อง และมีห้องโถงใหญ่ๆ สามารถที่จะแบ่งออกเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องรับประทานอาหาร และที่จอดรถถึงสองคัน และยังมีบริเวณที่เหลืออีกกว้างขวางถึงขนาดนี้ผมว่า ท่านผู้ชมอาจจะหาราคา ราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านท่านผู้ชมหรือลูกค้านะครับ ถ้าสนใจก็ ผมว่ารีบๆเลยนะครับ ราคา หลังหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนของ ภายในหรือว่าของแจกของแถมอะไรนะครับเดี๋ยว
ลูกบอก
ผมจะพยายามอัปเดตให้
โอ้ ฮ้อนเนาะ
ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะได้บ้านของ
ฮ้อนคัก เออ ฮ้อนคักหลาย
โครงการศุภกรนะครับ ที่เป็นโครงการบ้านพักอาศัย บ้านเดี่ยว ชั้นเดียว แบบนี้นะครับที่มีพื้นที่ถึง แปดสิบแปด ตารางวาเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากจะเข้ามาชมโครงการนะครับสามารถที่จะเข้ามาชมโครงการได้นะครับ เส้นทางที่จะไปทางจังหวัดสกลนครนะครับ ถนนนิตโย จาก บิ๊กซีผ่านบิ๊กซีมานะครับ มาถึงหน้าค่าย เสนีนะครับ มามาถึงหน้าค่ายเสนีท่านผู้ชมก็เข้าเลี้ยวเข้ามาในซอย รุ่งเรืองนะครับ ทางสนามม้าผ่านสนามม้าเข้ามานะครับ เข้าไปถนนสามัคคีแปด เสร็จแล้ว ก็ท่านผู้ชมก็เลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ เข้าซอยพรหมชัยวงศ์แล้วเข้ามาประมาณเก้าสิบเมตรท่านผู้ชมก็จะเห็น โครงการบ้านพักอาศัยบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะครับ หรือจะมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็มาทางถนนนิตโยนี่แหละครับแต่ว่า เข้ามาในซอยของ บ้านเข้ามาในซอยนาทรายนะครับ เข้ามาขับรถตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับพอมาถึงสามแยก ท่านผู้ชมก็เลี้ยวขวา ไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็ถึงซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณเก้าสิบเมตรท่านผู้ชมก็จะเห็นโครงการของ บ้านพักอาศัยชั้นเดียว หลัง ที่กำลังสร้างนี้อยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ ผมพามาชมโครงการก่อสร้าง บ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านพักอาศัย คอนกรีตเสริมเหล็กในครั้งนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะโทรมาจับจองหรือเข้ามาชมได้ นะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ